รูปคู่มาแล้ว คู่รักร่วมช่องโผล่เที่ยวเกาหลี ทริปนี้สนุกไหมดูจากหน้าก็รู้ เป็นคู่ที่หลังจากเปิดตัวก็สาดความหวานฉ่ำๆให้กันตลอดสำหรับคู่ของโบเมลดา และอาเล็กธีรเดช คู่รักร่วมช่องที่ตอนนี้ happy in love แบบสุดๆ และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งคู่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันที่เกาหลีใต้ ล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โบได้ออกมาโพสต์ภาพจากทริปเกาหลี ซึ่งก็มีภาพคู่กับหวานใจด้วย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า อันนี้เขาเรียกว่าผมยุ่ง แต่ถ้าให้เรียกว่าผมรักคุณจะเป็นอีกแบบคอมเมนต์แซวจากแฟนๆ ผมรักคุณจะเป็นแบบรูปที่สามอะค่ะ รักคุณทั้งสองคนนะ อีอี น่ารัก รูปที่สามอะผมรักคุณ เต้าโบมันเขี้ยว